มื้อกลางวันท่านผู้ชมครับ2ตอจะพาท่านผู้ชมมาทานร้านชื่อ12หน่วยตัด ชื่อแปลกดีเนอะ ร้านสวยนะครับ อยู่ในดงป่าเลย
สวัสดีค่ะ
น่าลื่นลม
สวัสดีค่ะ
นะคะ มาแล้วค่ะตัวแม่
สวัสดีค่ะ
จะเป็นพิธีกรแทนต่อต้อยเหรอคะ
ไม่ค่ะอยากมาเข้ากล้องเฉย
หัวหูยุ่งกระเจิงเลยนะคะ ไปเข้าไปดูสิ
ไปค่ะ
ไปด้านไหนด้านนี้เหรออ๋อไปค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ รายการ 2 ตวาไรตี้เก็บตกเชียงใหม่นะครับ เทปนี้ ในยุคโควิดนี้นะครับ เดินทางไปไหนก็ต้องระมัดระวัง Social Distancing นะครับ รักษาระยะห่างเพื่อความปลอดภัยครับ
เชิญเลยค่ะแก๊ง2ตอเข้าไปเลยค่ะ ร้านดีอ่ะร่มรื่นดี ร้านสวยดีท่านผู้ชมร่มรื่นด้วยนะครับ เนี่ย มีคลองนะครับมีน้ำตก สวยร้านสวย ร่มรื่นมาก
2ตอนะครับอยู่กันที่ร้าน 12 หน่วยตัดนะครับ มันเป็นชื่อของลายผ้าพื้นเมืองครับ ลาย 12 หน่วยตัด ซึ่งเป็นลายที่สวยของทางภาคเหนือครับ บรรยากาศร้านนะครับร่มรื่นแนวพื้นบ้านประยุกต์นะครับ และมีอาหารหน้าตาน่าทานเยอะไปหมดเลยล่ะครับ
เป็นอาหาร
กลางวัน
เรียกน้ำย่อยค่ะ
อ๋อ
นะคะ
คือ
ส้มตำทอด
ส้มตำทอดร้าน
ร้าน12หน่วยตัดค่ะ
เขาบอกว่าเป็นลายผ้า
เป็นลาย
ชนิดหนึ่ง
ลายผ้าชนิดหนึ่ง
ฮัลโหล ถึงยัง เอาถึงแล้วนะโอเค คุณพาให้เขาออกอาหารเลย
ชิมนะ
เครื่องเยอะดีนะ
เครื่องเขาเหมือนส้มตำอ่ะ
ก็เขาเป็นส้มตำ
แต่ว่าเขาจะหวานหน่อย
ก็เป็นส้มตำไงจ๊ะเครื่องจะไม่เหมือนส้มตำได้ไง เป็นส้มตำทอด รสชาติดูสิ
อันนี้ไม่ใช่สกูบ้าอันนี้สกูบ้า สกูบ้า diving กับ diving ต่างกัน
โอเค
โอเคใช่ไหม ใช้ได้
อันนี้นะคะเขาบอกมาที่นี่ต้องทานอันนี้ด้วย
ลาบ ลาบคุณยายอืม
ลาบคุณยาย
เผ็ดมาก
เป็นลาบหมูนะคะ
ต้อยลองดู อืม
ใส่เนื้อตับหน่อยนึง
นะฮะ
แต่น่าจะเผ็ดนะขอชิมแค่เป็น ไอ้นั่นนะคะ
ให้ดูว่าอร่อยหรือเปล่า
ใช่
ทำไมเรียกลาบคุณยายคะคุณต้อย
เป็นไง
อันนี้ต้มยำปลากดคัง
เป็นคุณยายทำค่ะ
ลงโต๊ะนี้นะคะ
อืมค่ะโอเค
ค่ะ
อันนี้ก็ต้ม
อันนี้ต้มยำปลาคัง
อืม ต้มยำปลาคัง
เป็นของโปรด ของผู้สนับสนุน
อืม
นะคะ เดี๋ยวขอชิมน้ำนิดนึง
อ่า
อ๋อไม่ใช่พี่สมัยสงสัย
หนูไม่กินหน่อยเลยครับ
ครับได้เลยครับคุณไก่วางไว้เลย
เดี๋ยวใจเย็น
นี่ก็เป็น กะหล่ำปีทอดน้ำปลา
กะหล่ำปีผัดน้ำทอดน้ำปลาค่ะ
ทำได้ใช่ไหม
พอไปอุทยานวันนี้ที่อุทยานมีแสงสีเสียง
แกงคั่ว
อุทยานน่ะไปตอนเย็น ตอนเย็น
กะหล่ำปีคั่วน้ำปลา ต่อต้อลองชิม
นี่ผัดกะหล่ำทอดน้ำปลาและอันนี้อะไรคะ
แกงคั่ว
แกงคั่ว
แกงคั่วปู ต่อต้อลองชิมดู
27 สุดยอดเจ็ดมีเสื้อด้วยแต่ไม่กล้าใส่
นี่ก็เป็นหมู
แบบเดียว
หมูแดดเดียว เดี๋ยวเราค่อยบอกนี่ก็แหนม
อันนั้นก็ หมูแหนมมั้งกระดูกหมูแหนม
แหนม อืม โอ้ของเยอะมาก
แล้วก็ปลา ทับทิม
ปลาทอด
ปลาทับทิมทอด
อืม
อันนี้หมูสามชั้นทอด
วันนี้หมูสามชั้นทอดน้ำปลา โอเคเดี๋ยวเราค่อยบอกนะว่าต้อเราชอบอะไรเนอะเพราะตอนนี้ของเยอะมากบอกทีละอย่างไม่ได้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องขอข้าวด้วยค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเราขอกินก่อน
ไม่สั่งแล้ว
นะคะแล้วเดี๋ยวค่อยบอกว่าเราชอบอะไร บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบาย อาหารเป็นไงคะ
อาหารใช้ได้เลยค่ะค่ะ
ใช้ได้เนอะใช่
และนี่นะคะถ้าเราออกมาจากร้านนะ
อืม
ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของร้านขายกาแฟ
อืม
นะคะเขาก็รักษาสภาพบ้านโบราณเอาไว้บ้านเรือนไม้เก่านะคะ
ใช่ อ่า ใช่แต่งสไตล์เก่าๆนะ
ใช่แล้วก็มีเรือเอี้ยมจุน
อืม
อยู่ตรงนู้นด้วยอันนี้ก็เป็นดริปกาแฟขายแล้วก็มีเค้กนะคะ
อืม อืม
มีเค้กด้วย
อืมเขาก็มีเค้กเยอะนะ โอเคมะพร้าวลาวาเออน่ากิน
แล้วก็นี้ก็เป็นหมี่กรอบ
มีกรอบ
แต่ทำแบบ กลม
เดี๋ยวลองเค้กมะพร้าวลาวาเดี๋ยวต่อชิมแล้วต่อต้อยถ่าย
ๆได้ค่ะ
อันนี้ก็เป็น หมี่กรอบนะ
หมี่กรอบค่ะ
เห็นแล้วนึกถึงแม่
อันนี้เหมือนของญี่ปุ่นเลย
<laughs> ใช่ชิฟฟ่อนไงเขาเรียกเค้กไข่นุ่ม
อืม
ลองดูไหมล่ะ
นี่ไง ชีสเค้กญี่ปุ่นไม่เอา
ลองถ่ายรายการนะ
ได้
เอามาอย่างละชิ้นเดี๋ยวต่อชิมเอง น้องครับเดี๋ยวขอเค้กลาวามะพร้าวที่หนึ่ง แล้วก็เค้กไข่นุ่มที่หนึ่ง
เอามา
อืม บรรยากาศดีนะ สวย
มาอันนี้ก็เป็นส่วนบริเวณด้านนอกบ้านเขานะคะ
ใช่ เขาก็เชื่อมถึงกันเลยนะ ร้านอาหารนะเดินวนทะลุกันหมดเลย
นี่
ถ่ายรูปเหรอ เดี๋ยวเก็บภาพก่อน เนี่ยดูสิขนาดพัดลมนะตอน
โบราณ
และมีสิ่งโบราณอย่างหนึ่งคือคนที่ใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยโบราณนะท่านผู้ชม เข้ากับตัวบ้านเลย เดี๋ยวมาลองดูนะว่าเค้กลาวามะพร้าวกับเค้กไข่นุ่ม
อร่อยไหม
โอเคท่านผู้ชมจากขนม จากอาหารให้ต่อต้อยชิมแล้วใช่ไหมอันนี้มาขนมต่อต้อยไม่ชิม
อาหาร ใช่
เลยเป็นหน้าที่ต่อต่อไอ้นี่เค้กมะพร้าวลาวา เดี๋ยวดูที่ว่าเป็นลาวาขนาดไหน
ต้องเอากลางมาชิม
เอาอีกเหรอพอแล้ว
ชิมไง
มันก็ไม่ลาวามากนะ
เฮ้ยมีนะ ผักไม่ผักไม่เป็นไรหรอกขนหน้าแข้งไม่ร่วงผักดิบไหม
เป็นไง
นายก็เพิ่งกลับไป
มันคล้ายๆชิฟฟ่อนอะแต่รสมะพร้าว
อ๋อ แล้วมัน มีน้ำลาวาอยู่ข้างในไหม
ไม่มีเพียงแต่ว่ามันนุ่มๆแล้วก็เป็นกลิ่นมะพร้าว
แห้ง นุ่มๆ อ๋อ และอันต่อไป
เดี๋ยวลองนี้
ก็ต้องมีราดน้ำด้วยนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเค้ก อะไรนะเค้กไข่นุ่ม
เออเค้กไข่นุ่ม
เค้กไข่นุ่ม อาจจะราดนิดนิดหนึ่ง
ได้เลย
เค้กไข่นุ่ม ฮึบ ฮึบ
นี่คั่วตั้งแต่เมื่อไหร่ คั่วตั้งแต่เมื่อไหร่
เป็นไงคะ
ก็เหมือนเค้กไข่ทั่วไป
ที่เราซื้อที่ยามาเซ
โอ้คั่ว มาแล้ว2 อาทิตย์
งอีตัว
ง่าย
โอ้
ใช่ไหม
นุ่มๆ
นุ่มๆ อืม
แต่ว่าทั้งสองอันเนี้ยอันนี้ถูกปากกว่า
อืม อันไหนอร่อยกว่า
ชอบอันนี้มากกว่า
มะพร้าวอร่อยกว่า
เพราะไอเนี้ยเหมือนเค้กไข่ทั่วไปเลย แล้วก็มันก็ไม่ได้นุ่มนะมันก็เหมือนเค้กไข่ธรรมดา
อ๋อ เค้กไข่ธรรมดา
ให้บอกเกลือ
ตอนแรกนึกว่าจะนุ่มกว่านี้ไง
อืม
ก็แนะนำนะร้านนี้นะ
ฮะ
อืม
ชื่อร้านอะไร
นี่ไงแสดงว่าไม่เคยชิม
12หน่วยตัด
12 หน่วยตัดจังหวัด
ไงไม่รู้
สุโขทัยค่
สุโขทัยนะค
นี่ถ้าชิม
ะ
ะ
จะรู้เลยว่าคั่วเสร็จ
ขอกินต่อนะ
อิ่มอร่อยกันไปหลายเมนูนะครับ ทั้งอาหารและขนม กับการนั่งชิลๆในร้าน 12 หน่วยตัดนะครับ ร้านอาหารสบายๆที่มีต้นไม้และลำคลองนะครับ ปิดเทปวันนี้ด้วยบรรยากาศของร้านแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ
จ๊ะเอ๋
เจ๊เอ๋ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะนี่ก็เป็นทริป
เช้าวันใหม่อีกวันหนึ่ง
เก็บ เป็นทริปเก็บตกสุโขทัยคือเป็นทริปที่เรามาหล่อพระนะหล่อพระนะคะเททองหล่อพระนะคะมาทำบุญนะคะ
ใช่ เททองหล่อพระ ค่ะ อืม
แล้วก็ที่เนี่ยนะคะเขาจะมีข้าวเหนียวนะคะท่านผู้ชมตอนเช้าเขาจะกินข้าวเหนียวหมู
อืม
กลางคืนก็เขาก็จะกินเป็นข้าวเหนียวหมูนะคะ
อืม อืมค่ะ
เนี่ย
ยี่ห้อดังเจ้านี้ชื่อสุคนทิพย์
ยี่ห้อดัง ใช่
อยู่ในตลาด search เอาใน Google ได้นะคะ
ใช่นะคะ
จะขายตั้งแต่ตี 5ขายดีมากแล้วเขาก็จะมี
นะคะแล้วขายดีมากแล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งจะขายกลางคืนเขาเรียกว่าข้าวเหนียวเที่ยงคืนนะคะตรงหน้าวัดนะคะ
ใช่ ขายกลางคืน ข้าวเหนียวเที่ยงคืน แนะนำสองเจ้านี้นะเจ้าอื่นอยากซื้อ
แล้ว เขาก็จะเป็นหมูอย่างเงี้ยมีหมูหลายอย่างหมูสวรรค์
หมูสวรรค์ อืม นี่ก็หมูฝอย
หมูฝอยแล้วก็
อ่าฮะ
หมูเค็ม
หมูเค็มไอ้นี่เราแยกมานะแต่ปกติก็จะโปะมาในข้าวเหนียวเลย
นะคะท่านผู้ชม ก็จะโปะมาในข้าวเหนียวเพราะเราจะเอากลับบ้านเราก็เลยแยกอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม
ใช่ อ่าฮะ ห่อละเท่าไหร่คะ
ห่อละ
25 บาท
25 บาทนะคะท่านผู้ชมแต่ถ้าแยกอย่างนี้ก็แล้วแต่ช่างอีกทีนะคะท่านผู้ชม
อืม แล้วแต่เราจะเอาราคาเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นทริปนี้นะคะท่านผู้ชมเราสองตอนเราก็
อืม
เอาบุญมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็โควิดก็ยังระบาดอยู่นะคะท่านผู้ชมยังไงก็เดินทางกลับบ้านช่วงสงกรานต์ก็อย่าลืมนะคะ
อืม อืม ค่ะ รักษาระยะห่างนะคะใส่แมส
ใส่แมส
ล้างมือตลอดเวลา
ล้างมือด้วยเจลตลอดเวลานะคะกินร้อนช้อนกูเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมยังไงช่วงนี้ก็ยังฉีดวัคซีนกันไม่ได้นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ ใช่ จนกว่าจะครบสิ้นปีเนาะ
ใช่จนจะครบสิ้นปีนะคะท่านผู้ชมยังไงก็ขอให้ผู้ชมนะคะ
อืม
นี่ก็จะสงกรานต์แล้วขอให้ผู้ชมยังมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็
ปลอดโรค
ปลอดโรคนะคะมีแต่ความสุขนะคะ
อืม
เราก็จะสู้ไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ขอให้ประเทศไทยกลับมา เหมือนเดิมในเร็ววันนะคะท่านผู้ชม
อืม ค่ะอ๋อแล้วนี่คืออะไรคะนี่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 
อ๋อ อันนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้เก็บตกนะคะท่านผู้ชม
อืม ค่ะ
ที่นี่นะคะก็จะมีปลูกมะปรางกับมะยงชิดมากเลย
อืม
แล้วที่นี่ก็จะขายถูกนะคะถ้าเป็นพวกผลที่คัดแล้วก็โลละ70
อืม
บาท
อืม
แต่ถ้าไม่คัดเลยอย่างเงี้ย3 โล 100 นะคะก็ที่สุโขทัย
อืม กรุงเทพกรุงเทพกรุงเทพเท่าไหร่คะ
กรุงเทพก็ถ้า
300 ถึง400
ใช่ค่ะกรุงเทพ300 ถึง 400นะคะท่านผู้ชมแล้วที่นี่ก็จะมีผลไม้อย่างนี้นะคะแล้วก็จะเป็นพวก
อืม ค่ะ อืม
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ที่จะมีชื่อเสียงที่นี่นะคะทริปนี้นะคะ
ค่ะที่ดังๆอืม
เราสองตอก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
ครับ
คิดว่า เราจะพาท่านผู้ชมไป เที่ยว ช่วงไหนต่อนะคะระหว่างที่กำลัง
อืมค่ะ มีโควิดช่วงนี้ก็ตะลุยเที่ยวประเทศไทยก่อนนะคะ
มีโควิดนี้อยู่ เราต้องเที่ยวประเทศไทยอุดหนุนประเทศไทยนะคะเพราะเงินจะได้หมุนเวียนในประเทศไทย่
อืม ใช
นะคะและการ2ต่อทริปสุโขทัยนะคะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่คราวหน้านะคะว่าเราจะพาท่านผู้ชมไปช็อปชิมชิลกับเราที่ไหนนะคะ
ค่ะ ครับ
ทริปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
2ตอนของเรานะครับ ปิดเทปและปิดทริปเก็บตกเชียงใหม่กันแล้วนะครับ แต่นะครับ2ต่อก็ยังไม่หมดความอร่อยเท่านี้นะครับ ยังมีเก็บตกมาฝากกันอีกไปดูกันครับ
แล้วมาที่ร้าน
บ้านไม้
บ้านไม้นะคะตอนแรกเราว่า
นะคะ ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เก็บตกก็ไม่ใช่สองตอสิคะ
ใช่เก็บตกไปเรื่อยค่ะ
อ่าโอเคเอาตาต้อยเลื่อนไปเลย เดี๋ยวตาต้อยลองชิมดูสิว่าจะเปื่อยมันหน้าตาหรือเปล่า
สามตัวในหัวทั้งนั้นเลย
แต่ กลิ่นนะน่ากินนะ
ตัวที่ 8แล้วก็
กินเหรอ
อืม
3 3 3แล้วก็
ว้าย
3 9
เอาทิชชู่ออกสิเออ
แค่นั้นแหละ
นั่นแหละเออเอาออก
ไม่ต้องเยอะเยอะแล้วปวดหัว
ใช่
ไม่ถูกก็ไม่เป็นไร
ไม่จะได้ขนมคิดไม่เป็นไงเขาจะได้
ตึงตึงตึง
เอาตังค์
น่ากิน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  ลองดูสิครับว่าเปื่อยไหม
แล้วพี่จางสนุกไหมคะ
28 29 26ก็ใช้ได้96 ก็ตัวเดียวกัน
นี่ เบตง
ถ้าเราจะขึ้นลงใช่ไหม28
เนี่ยเปื่อยไหม
เพราะว่าเรามาไหว้ปู่
ก็เปื่อยๆ
อืม
นาคราชเนี่ย
จะเป็นเหมือนขาหมูจีนมากกว่าขาหมูออกไปทางเยอรมันใช่ไหม
ท่านสองพระองค์
ขาหมูจีน
เออเป็นจีนใช่ไหมโอเค
คะน้า
ปลาเค็ม
ปลาเค็มน่าทานดิ
ง่าย
ง่ายๆและน่าทานคือชอบมากเลยนะก้านคะน้าที่แบบ
ๆนุ่มๆใช่ไหม
กลมๆอย่างเงี้ย
อ่าแล้วเขาก็เขาเรียกอะไรนะ เขาก็เอาเปลือกออกอะนะ
อ่า
อันนี้ก็เป็น
แล้วอ่ะ
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน
อืม
ทำไมคะ
ดูแล้วทางน่าจะกรอบเชียบ
ร้อนเจี๊ยบเลยค่ะ
อืม นะสดใช่ไหม
อร่อย
อ่ามาแม่น้ำนี่นะ
ก็คือตัวเล็กแต่ก็รสชาติโอเค
โอเค อืมรสชาติดี
นี่เป็นมื้อกลางวันนะคะที่พิษณุโลก
อ่า เดี๋ยวมีอีกสี่ห้าอย่าง
ต่อมาก็เป็นยำ
ยำผักหวาน
ผักหวาน
อืม
ใช้ได้ เดี๋ยวใครกินนั่นเป็นป่ะ กระเดาอ่ะ
ใบเดียว ยังไม่มีสะเดา
นี่กระเดาน้ำปลาหวาน
อืมกระดองน้ำปลาหวาน
สั่งแล้ว
นี่ด้วยค่ะ โอเครับค่ะรับทุกคนเลยแต่นิดนิดเดียวนะ โอเค แล้วก็ลองกินดูสิ เป็นไงผักสดไหมครับ
รสชาติดีค่ะ
อ่าพอแล้วดีใช่ไหม
ยำอร่อย
โอเค
เปรี้ยวหวานเผ็ด สามรสเลย
สามรสอืม นี่อะไรครับตาต้อย
อันนี้ ไก่ทอดน้ำปลา
เออแปลกดีนะเราไม่เคยเห็นแบบนี้นะ
ไก่ฉีกทอดน้ำปลาเนี่ย
เออ
แต่ข้างล่างนี่คือเป็นเนื้อไก่นะ
ใช่แต่ข้างบนนี้เป็นอะไรนะเมื่อกี้
เนี่ย น่าจะเป็นไก่บ้านเลย
ป้าหน่องบอกอะไรนะที่ฝอยๆเนี่ยตะไคร้เออเอาตะไคร้มา
ตะไคร้ เขาทอดมาแบบ
ชุบงาขาว
แห้งๆเลยนะ
อืม ทอดแบบสไตล์จีน ใช่ไหม ไก่ทอดน้ำปลาแบบแห้ง
ชิมนะ ร้อนกรึบ ชิมไม่ได้ค่ะร้อน
ๆอืม เป็นไงคะ
วันนี้เราเอาไปไข่เราไหว้เจ้าเสร็จเราเอาไปคั่วกินแต่ว่าเขาจะกรอบกว่า
เออใช่ไหมบอกแล้วเออบอกแล้วสไตล์จีน
เค็มๆหน่อยๆ
อืมน่ากินน่ากิน
คุณต่อจะถ่าย
เออได้เอาก็เอาเลื่อนไข่มาหน่อยเลยครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าปลาเขาเนี่ย
เอาแต่ใต้ชิมไข่หน่อย
ปลาไม่ใช่ปลา อะไรนะปลาเลี้ยง
ไข่เจียวกุ้งสับ
ปลาแถวนี้มันไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะ
อ่า
มันปลาไอ้นี่ไงเนี่ยปลาอะไรนะ ปลานา
อันนี้เอ้ยดีอ่ะอุ้ยชอบหน่อไม้อ่ะ
ต่อของกินอร่อยแล้วล่ะต่อ
เออหน่อไม้ เอาเราต้อยลองกินดูสิ
แกงเห็ดเผาะมันมาใส่หน่อไม้ด้วยเหรอ
เอออร่อยอร่อยอร่อย
หน่อไม้สดหรือหน่อไม้ ใส่
เป็นไง
ไม่ไหว
โอเคนะ เราแนะนำเลยนะร้านนี้นะบ้านไม้นะครับ กับข้าวตึมเลยท่านผู้ชมอร่อยแทบทุกอย่างเลย
เก็บตกจบแล้วจ้า แล้วพบกันใหม่นะครับ